มาต่อค่ะมากินเด้อค่ะเด้อ กินก่อนลงถิ่นเลย หิวข้าวหิวข้าวมาค่ะมาพี่น้องมากินข้าวนำพวกหนูเด้อค่ะเด้อ อันนี้ผัก อันนี้น้ำจิ้ม โอ้มีใบมะกรูดกับพริกด้วย ค่ะนี่ลาบเป็ด ตาลายละ ค่ะขอบคุณค่ะนี่ต้มแซ่บ มาค่ะมา อ๋อ
มันฮ้อนได้ฮ้อนแฮง
ต้มปลา นึกว่าต้มเป็ด
หมา
<laughs> อ๋อแล้วมีช้อนกวางอยู่ นี่ไงช้อนกวาง
ช้อนกวางเป็นเรื่องช้อนกวาง
<laughs> ต้มปลาใส่ผักอีตูบ้านเฮานะคะโอ้หอมขวนเลยนี่มีตอนผักอีตูด้วยเอาลูก มาค่ะมา
เออ เอาคนอยู่สกลใช่ปะ อืม มีหลายโลกไปโลด กินข้าวกำลังกินข้าว เออ นี่กินข้าวเอง มาเยอะ ของได้ไม่หลายของ
โอ้น่ากินมากเลย
มันแล่นไปเพิ่นคนนั้นเพิ่นคนนี้ก็เลย ไม่ได้ของหลาย ยังไม่ได้ไปเอาไก่ย่างนะ
<laughs> เดี๋ยวร้านปิดก่อนจะฝากกินนะคะ
ไม่เอาละเดี๋ยวไปซื้อไก่ด่วน เนื้อ นี่มันโค แม่นแม่นเพราะว่ากับเป็นเบื้องแล้วตัวออกขายเขาเดี๋ยวมันจะมันเสียหลาย วันก่อนนะแต่ว่าปีงข้างในมันคือจัง มีค่อยงาม
แซ่บนะคะมา
โอเคนั่นแหละ โอเคโอเคเอาเพิ่มบัตรก่อน
บ่แพงนะคะ ราคาบ้านเฮาเนาะ แซ่บดี ดีกว่าไปเฮ็ดอยู่ได้อยู่เฮือนเราก็สิซื้อกินแค่นี้ล่ะถ้ามีขาย ค่ะ แซ่บไหม
ฮะ
สุดยอด อ๋อ มีตะไคร้ด้วยอ่ะ เปลี่ยนบรรยากาศจากในเมืองเป็นบ้านนอก โอ้ จากในเมืองเป็นบ้านเมือง เบิ่งน้ำซุปนะ น้องนัด น้องน็อต ตะมอก มากินเด้อ ตะมอกเด้อ ส่วนก็คือสิอยากมายากอยู่ ก็เลยแบบค่อยพร้อมไป ค่อยก็ไปไง ซูมเลยซูมอีก ดูหน้าตานะคะ แซ่บหลาย อันนี้มันเป็นตะไคร้นะ นี่ลูกชิ้น ตะไคร้
เอ๊ะ ดูมาก่อน
ขับลมเด้อ ตะไคร้นี่สิเป็นขับลมค่ะ แซ่บ ค่ะ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ